สี่คู่ชูชื่น แจมฟิล์ม โป๊ปเบลล่า นำทีมปลุกกระแสคู่ฟินคืนชีพ จับมือกันแจ้งเกิดและกลายเป็นคู่จิ้นคู่ฟินขวัญใจแฟนๆ หลังจากผลงานก่อนหน้าได้ลงจอไป ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อต่างได้รับความสนใจจากแฟนคลับ ทางสถานีก็พร้อมคว้าตัวกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แถมงัดผลงานรีรันมามอบความสนุกทันที ล่าสุดกับผลงานของ 4 คู่ฟินที่มีทั้งกำลังจะจ่อ on air และลงจอให้ได้รับชมกันอยู่ณขนาดนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะฟินถูกอกถูกใจกันหรือไม่ เริ่มต้นจากคู่จิ้นพิษว่าน หลังแจ้งเกิดในเรื่องคุณชายสำหรับฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะ ล่าสุดผลงาน Laws of Attraction กฎแห่งแรงดึงดูดก็ลงจอให้รับชมกันแล้ว ต่อกันที่คู่จิ้นอเจ้าอย่างโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ที่จะเตรียมไปลื้อฟื้นความทรงจำกันอีกครั้งในบุพเพสันนิวาส 10 สิงหาคมนี้ และพร้อมทั้งชิดจอรอดูพรหมลิขิตต่อกันได้ในเดือนตุลาคม ด้านวิกหมอชิตก็จัดให้ส่งเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซลงจอ กองทัพพ่อจ๋าแม่จ๋าไปดูเข้มหัสวีบอกรักมุกมุกดากันอีกรอบ ปิดท้ายทางช่องวัน 31 วิวาฟ้าแลบ การพบกันของโตโน่ภาคินและปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่แฟนๆ ยกให้เป็นคู่เคมีใหม่สุดฟิน แถมกลับมาลงจออีกครั้งก็ยังปังสมใจสถานี